นะครับยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับนะครับสำหรับวันนี้นะฮะตลาดน้ำ ตลาดน้ำวัดศรีวลีน้อยเนี่ยนะฮะก็ยังมี สินค้าชุมชนนะครับพ่อค้าแม่ขายนะครับนำสินค้าชุมชนมาจำหน่ายให้กับพ่อแม่พี่น้องและก็นักท่องเที่ยวนะฮะเพราะฉะนั้นฝากกันไว้นะครับว่าตลาดน้ำแห่งนี้นะครับมีทุกวันเสาร์และก็วันอาทิตย์นะครับบอกกันต่อไปด้วยนะฮะ ถามว่าตลาดน้ำแห่งนี้มีอะไรบ้างนะครับ ไม่ใช่มีตลาดน้ำอย่างเดียวนะครับยังมีตลาดนัดอยู่ด้านหน้านะครับสำหรับท่านใดที่เดินมาที่ตลาดนัดแล้วนะฮะ เดินมาให้สุดโอ้โหนี่เสียงทั้งเรือเครื่องเรือพายนี่คือบรรยากาศนะฮะถือว่าเป็นบรรยากาศ ธรรมชาติจริงๆนะฮะมีน้ำมีลำคลองมีเรือเครื่องมีเรือพายนะฮะ นักท่องเที่ยวนะครับมาที่นี่ก็จะเห็นภาพบรรยากาศแบบนี้นะฮะ ตลาดน้ำแห่งนี้กับตลาดนัดนะครับเป็นตลาดสองตลาดเชื่อมกันนะฮะ ตลาดน้ำจะมีหลังคานะฮะ แล้วก็มีในส่วนของม่านบาหลีนะครับ โดยเฉพาะม่านบาหลีนี่นะครับเป็น พันไม้ชนิดหนึ่งนะครับห้อยลงมา ระยะสวยงามนะฮะก็ ถ่ายรูปแล้วก็ดูสวยนะครับเพราะฉะนั้นเดินมาให้สุดนะครับ ตลาดน้ำและตลาดนัดนะครับจะยาวประมาณสักสี่ห้าร้อยเมตรนะฮะเดินทอดน่องนะครับเดินสบายๆอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นขอเรียนเชิญนะครับมาให้สุด และก็มาหยุดที่หน้าเวทีนะครับแล้วก็มองด้านขวาก็จะเห็นพิพิธภัณฑ์นะฮะโดยเฉพาะพิพิธภัณฑ์นะครับด้านในมีทั้งก๋วยเตี๋ยวกาแฟ โกโก้แล้วก็ชานะครับ ชาร้อนชาเย็นมีหมดเลยนะครับบริการฟรีนะครับโดยทีมงานเจ๊นุชตลาดน้ำ แต่ในส่วนของ ตู้บริจาคนะครับแล้วแต่กำลังศรัทธานะครับก็เป็นของวัดนะฮะก็ต้องบอกนะครับว่าทั้งหมดเลยนะครับก็มีเจ้าภาพนะครับร่วมทำบุญ
ผมเสียวจังเลยว่ะอาจารย์
แล้วก็โดยเฉพาะส่วนใหญ่ก็จะมี พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านนะครับก็ สมทบทุนนะครับในเรื่องของการทำก๋วยเตี๋ยวทำน้ำชากาแฟเลี้ยงให้กับนักท่องเที่ยวนี่แหละครับเพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวของเรานี่นะครับมาจะซื้อสินค้ากับแม่ค้าก็ได้นะครับเพราะว่าเป็นสินค้าชุมชนเนี่ยเยอะมากเลยนะฮะ ผมขออนุญาตบอกเป็นกลุ่มๆแล้วกันนะฮะ ถ้าบอกทุกร้านก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับเป็นร้อยกว่าร้านนะฮะก็จะใช้เวลาเยอะนิดนึงนะครับ กลุ่มก็คือกลุ่มผลไม้จากไร่จากสวนนะฮะท่านเลือกซื้อได้เลยนะครับถูกด้วยนะครับโดยเฉพาะกะเพราในกำละห้าบาทเท่ากับตลาดกำละสิบบาทเลยนะฮะลองอแวะดูนะฮะแล้วก็
เรียกว่าคุ้มนะมามาครั้งเดียวคุ้ม
ใช่ครับก็ซื้อได้เลยนะครับที่นี่นะฮะถูกด้วยนะครับของถูกโดยเฉพาะกล้วยก็หวีละสิบบาทยี่สิบบาท
<laughs> แล้วของดีมีคุณภาพทั้งนั้นเลยครับ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นใครที่มาที่นี่ก็ถือว่าได้อุดหนุนชาวชุมชนตลาดน้ำวัดศรีวลีน้อยนะครับตลาดน้ำแห่งนี้ก็เป็นการดำริของพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับ เจ้าอาวาสวัดของเราเนี่ยนะฮะอยากให้ชุมชนนะครับมี ตลาดน้ำแบบนี้แล้วก็มีพ่อค้าแม่ขายมาบริการให้กับนักท่องเที่ยวแบบนี้นะฮะเพราะฉะนั้นก็ขอบคุณทุกท่านนะครับแล้วก็ขอบคุณพ่อค้าแม่ขายด้วยนะฮะ สินค้านะครับมีทั้งของทอดของกินของใช้นะฮะเดินดูนะฮะ มีของผัดก็มีนะฮะ หอยทอดผัดไทยอะไรเงี้ยขนมจีน แล้วก็เป็ดเนี่ยก๋วยเตี๋ยวเป็ดเนี่ยนะฮะแล้วก็ร้านก๋วยเตี๋ยวโอ้เยอะเลยนะครับเพราะฉะนั้นต้องเดินชมนะฮะเดินชิมนะฮะ เดินช็อปนะครับวันนี้ร้านปลาทูมาหรือเปล่าปลาทูก็มีนะฮะปลาทูลุงศักดิ์นะครับอ่าปลาลุงศักดิ์ป้าติ๋มเนี่ยนะครับแล้วก็ยังมีร้านต่างๆนะฮะกล้วยทอดแล้วก็ขนมไทยๆเนี่ยนะฮะขนมไทย ข้าวต้มเนี่ยนะฮะผมเห็นข้าวต้มมัดเล็กๆขยันมัดจริงๆ เออมีความพยายามเขาบอกว่ามันเป็นศิลปะ
สวยงามด้วย
สวยงามครับเพราะว่าคนที่รุ่นเก่าๆเนี่ยเขาทำเนี่ยมันจะมี
ครับ
ลักษณะของเป็นเอกลักษณ์ของไทยนะฮะเป็นเอกลักษณ์แบบโบราณโบราณอย่างเงี้ยนะฮะ
ใช่ครับ
แต่ก็จะพัฒนาขึ้นนะฮะตามลำดับของ โลกก็ว่างั้นดีกว่านะฮะเดี๋ยวนี้นะครับมีการพัฒนาไปมากมายเลยทีเดียวนะครับแม้แต่มะละกอเนี่ยมะละกอในสวนนะฮะ บอกทุกคนนะครับว่ามะละกอนะฮะที่ท่านมีนะฮะเอาหั่นเป็นชิ้นๆชิ้นๆนะครับแล้วก็ชุบแป้งนะฮะทำเป็นเฟรนช์ฟรายแจกเด็กๆกินได้เลยนะครับ
อร่อยด้วยวันนั้นผมชิม
ได้ อร่อยครับ
สุดยอดเลย
อ่าแล้วรู้สึกมีขายด้วยนะฮะมีขายด้วยนะครับอ่ามีอ่าเขาเรียกอะไร อ่าเห็ดเข็มทองทอดอะไรอย่างเงี้ยนะครับหัวหอมทอดอย่างเงี้ยครับก็มีเช่นเดียวกันนะฮะเพราะฉะนั้นใครที่มาในตลาดน้ำเดินให้ทั่วนะครับฝากกันนิดนึงนะฮะ อยากให้เดินให้ตลอดนะครับเพราะว่าตลาดน้ำมันเป็นทรงแนวยาวนะฮะแนวยาวตามลำคลองนะฮะ อ่าเขาเรียกว่าพื้นที่มันจำกัดนะฮะก็เลยอ่าเป็นตลาดน้ำแนวยาวตามลำคลองเพราะนั้นเวลาท่านเดินก็เดินทอดน่องนิดนึงแล้วกันนะฮะเขาเรียกว่าเดินแบบชิลๆเดินแบบสบายๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับเดินมาเพื่ออะไรครับเดินมาเพื่อชม ชมมีหลายชมเลยนะครับ ถ้าเดินมาดูกำแพงสีขาวๆนะครับ ท่านจะเห็นภาพ เขาเรียกอะไรครับภาพประวัติศาสตร์นะฮะ ใครไม่เคยเห็นตลาดหัวตะเข้เมื่อร้อยกว่าปีนะฮะเอาลองลองชมดูนะครับตลาดปากน้ำเป็นร้อยปีอย่างเงี้ยครับ
เออสุดยอดเลยนะ
นะฮะเป็นภาพที่โอ้โหพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อนำมาให้นักท่องเที่ยวเนี่ยสุดยอดจริงๆนะฮะเพราะภาพเก่าหายาก
อาจารย์ ครับผมเราก็ได้ศึกษาประวัติศาสตร์เอ่อความเป็นมาของเราด้วย
ใช่ครับนี่นี่ดูตรงนี้อะไรเนี่ยคลองสำโรงบางบ่อเนี่ยฮะต้องปีอะไรเนี่ยสองสี่แปดหนึ่งอ่ะ
ครับชุมชนของเรา โอ้โห
ตอนนี้ไม่ต้องพูดแล้วเป็นตึกรามบ้านช่องหมดแล้วนะฮะอันนี้ยังเป็นท้องทุ่งอยู่เลย
ใช่ครับ
นะอันนี้อะไรตลาดลาดกระบังหัวตะเข้อย่างเงี้ยครับ อ่าแล้วก็มีอะไรเนี่ยโหนี่ตั้งแต่พ่อค้าชาวจีนอ่าตะเวนรับซื้อข้าวเปลือกทางเรือเนี่ยตั้งแต่ปีสองสี่แปดหนึ่งเช่นเดียวกันนะฮะ
ครับ อาจารย์ผมเห็นภาพเหล่านี้ผมนึกถึงภาพยนตร์แผลเก่า
อ๋อแผลเก่า
เออ เนี่ย location แบบนี้เลย
เออ
สุดยอด
แต่แต่ดำริมันจะรับแผลใหม่หรือเปล่านั่นนะ <laughs> นะฮะก็ก็ฝากไว้นะครับเป็นเป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะว่าภาพเก่าภาพประวัติศาสตร์เนี่ยก็จะหาชมยากนะฮะ แต่ข้อสำคัญก็คืออยากให้ไปช็อปไปชิมกับแม่ค้านะครับพ่อค้าแม่ขายนะฮะตั้งใจ นำมา ให้บริการให้กับนักท่องเที่ยวนะครับและก็ประชาชนในชุมชนแห่งนี้นะครับ บางอย่างนะครับไม่ใช่ ไม่ใช่สินค้าในพื้นที่นะครับแต่ก็มีขายอย่างเช่นน้ำตาลสด
อ่าใช่ครับ
น้ำตาลสด
อ่า
อาจารย์บุหลายคิดว่าที่ไหนฮะน้ำตาลสด
อืม
ต้นต้นตำรับ
เพชรบุรีราชบุรีมั้ง
อ่าอยู่แถวแถวนู้นนะครับน้ำตาลสดแถวเพชรบุรีอะไรประมาณนี้แต่ที่นี่มีขายแล้วนะฮะ
ประมาณนั้น
สุดยอดสุดยอดนะครับนำสินค้าแต่ละอย่างที่ไม่มีขายเนี่ย ที่ผู้คนชื่นชอบนะครับบางอย่างเราก็นำมาจำหน่ายในนี้นะฮะ แล้วก็ยังมีอะไรอีกหลายๆอย่างนะครับเดินชมนะฮะก็ก็จะพูดภาพรวมนะครับต้องขออภัยนะครับอาจจะไม่ได้พูดครบทุกร้านนะฮะเพราะฉะนั้น ถ้าใครอยากให้ประกาศรายละเอียดนะฮะส่งเข้ามาในกลุ่มนะครับเดี๋ยวประกาศให้นะครับใช้วิธีนี้ดีกว่าเนาะจะได้ง่ายขึ้นนะครับอ่ะช่วงนี้เดี๋ยวฟัง
ได้ประชาประชาสัมพันธ์ไปครับ
ฟังเพลงจากทีมงานก่อนนะฮะ
ครับผม
ครับเรามาฟังผลงานเพลง